สวัสดีครับวันนี้จะมาแนะนำตัว mini projector รุ่น LED800 นะครับ หน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะจริงๆจะมีหลายสีนะครับ จะมีหลายสีแต่เอาเข้ามาเป็นสีเดียวนะครับสีดำตัวนี้ก็จะมีอะไรบ้าง 1 มีช่อง HDMI นะครับ VGA ต่อคอมใช้ USB ได้ แฟลชไดรฟ์ได้นะฮะต่อลำโพงภายนอกได้ใส่ SD card ได้ AV ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือตัวเนี้ยรุ่นเนี้ยดูทีวีได้นะครับ เราจะลองมา ทดสอบกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะมีช่องเสียบปลั๊กไฟนะครับนี่เสียบไปแล้วนี่ช่องหูฟังช่อง AV ช่อง VGA HDMI USB แล้วก็ตัวนี้เป็นอินฟราเรดนะฮะก็คือสำหรับรีโมทคอนโทรลนะครับตัวนี้ก็จะเป็นลำโพงนะครับลำโพง ตัวนี้เป็นช่อง ด้านข้างตรงนี้จะเป็นช่อง SD card นี่ก็เป็นเสาอากาศนะครับเราเสียบเสาอากาศเอาไว้ เริ่มต้นการใช้งานนะครับเราจะลองทำการใช้งานนะครับก็เปิดสวิตช์ไฟปุ๊บเปิดสวิตช์ไฟปุ๊บตัว เครื่องนะครับก็จะมีไฟวิ่งๆจากนั้นเป็นสีแดงนะฮะเราทำการใช้รีโมทคอนโทรลนะครับกดเปิด จากสีแดงจะกลายเป็นสีเหลืองนะครับแล้วไฟก็จะติดขึ้นมา เราสามารถโฟกัส ปรับความชัดด้วยการหมุนโฟกัสจากข้างหน้านะครับ ตัวนี้แล้วก็ใช้รีโมทคอนโทรลนะครับเลือกว่าจะใช้ ช่องไหนนะครับแล้วก็เลือกกด source นะฮะกด source แล้วจะมีให้เราเลือก ใช้ SD card ใช้ SD card หรือจะใช้ USB flash drive หรือ HDMI ตัวนี้ก็ใช้ต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าต่อ HDMI ได้นะครับ แล้วก็ เลือก PC RGB คือคอมพิวเตอร์ AV คือสาย AV นะฮะ ATV คือดูทีวีเราลองมาดูทีวีกันนะฮะ แล้วก็กดเมนูทีนึงนะครับ กดเมนูแล้วก็เลือก ค้นหาอัตโนมัตินะฮะให้เครื่องค้นหาอัตโนมัติทีนึงก่อน ชัดไม่ชัดขึ้นอยู่กับเสาอากาศของคุณนะครับ ปรับเสียงได้ เปลี่ยนช่องได้นะครับ นี่คือใช้เสาอากาศธรรมดาอยู่นะฮะ
ระยะนี้ก็ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและเรือเล็ก
เราลองเปลี่ยนโหมดนะครับมาที่ SD card นะครับ เดี๋ยวใส่ SD card เอาไว้นะครับแล้วก็ลองเล่น ดูนะครับก็ Movie แล้วก็ลองเลือกไปที่ Music Video ตัว Music Video ตัวนี้ความละเอียดคือ 720p นะครับแล้วก็ลองเลือกดูนะฮะนี่แล้วก็เลือกเข้าไป แล้วก็เลือก มีทั้งภาพและเสียงนะครับ ตัวจอนะครับที่เราใช้อยู่ตรงนี้ก็ตัวนี้จะกว้าง 30 60 90 เซนนะฮะความสูง 90 เซน ความสูง 90 เซนแล้วก็ความกว้างประมาณ 120 เซนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ใช้อยู่ที่ระยะประมาณ 2 เมตรนะครับ ใช้อยู่ที่ระยะประมาณ 2 เมตร แล้วก็สามารถที่ เลือกเล่นได้เลยนะครับนี่ เนี่ยแล้วก็สามารถเลือกได้นะครับจะฟังเพลงก็ได้นะครับแล้วก็มาที่ฟังเพลงนะฮะ มาที่ฟังเพลง เลือกโฟลเดอร์ฟังเพลงนะครับ ลองเลือก ก็เพลย์
Na me wey go bed. Na Steve. Yes, na me now. Na Steve. Na me now. You know now. Na Steve me. You get me now. Get funk.
ปรับ speed ได้นะครับ ปรับ speed ได้
Wow, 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 this is where you're gonna kill me. Oh, if I get you, oh my God, if I get you, delicious, delicious.
นี่ก็จะเป็นตัว mini projector LED800 นะครับ
You're gonna kill me.